กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ก็ตอนนี้ท่านอยู่กันในเกม Line Ranger นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 15 มกรานะครับ ก็ ทาง Line Ranger ก็ได้เอาตู้แสงเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวที่ผมอยากได้เลยนะครับ บอสแสงนะครับ แล้วก็มีบาวแสง แล้วก็เจ็ตแสงนะครับ แล้วก็อาม่านะครับ โอ้โห อันนี้คือ เป็นตัวที่อยากให้มาอยู่ใน ID หลักสุดๆแล้วนะครับ ก็ ตัวมีอยู่ 93 ใบก็จะ เรียกว่าจัดให้หมดไปเลยก็ได้นะครับ จัดให้หมดไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าได้หลายตัวก็ยิ่งดีนะครับ ก็ ผมว่าถ้าได้ก็ เอาเพชรไปสุ่ม ตู้มืดละกันนะครับ ก็8ดาวก็ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับ ก็เกลืออยู่นะครับ เป็นตัวกันบินที่ ไม่มีอะไรดีด้วยเหมือนกันนะครับ ขอออกไหม คนนี้แม่มดนะครับ ก็ ไม่ต้องการอยู่ดีนะครับ ถ้าตั๋วได้ก็เพชรเราก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ก็ประหยัดไปนะครับ ตัวแสงถ้าแสงมาครับ พี่โก้ชายหาดเกลือครับ เป็นตัวที่ไม่จำเป็น ตัวไม่จำเป็นนี่คือออกเยอะนะครับ ออกเยอะออกดี ก็ถ้าแสงมาครับ ถ้าแสง มูนมือปืนพ่นสีก็ กากนะครับ ไม่ต้องการ เอามาทำไมครับ เอามาทำอะไร ถ้าแสงอย่างเดียวเลยนะครับที่ต้องการ ถ้าแสงไปครับ ถ้าแสง เจม นักเวทเจมนะครับ ก็ตัวเกลือมันก็เยอะนะฮะ เรื่องปกติของ Line Ranger นะครับ ต้องทำใจ ถ้าแสงครับ ถ้าแสง พิโก้ชายหาดแล้วนะครับ โอ้โห ผมว่าน่าจะเสียเพชรแล้วนะเนี่ย แบบนี้น่าจะเสียเพชรแล้วเนี่ย ขอท่าแสงที่ผมต้องการ จะได้ตัวที่ต้องการจะได้ไม่ต้องเสียเพชรนะครับ มูลนักข่าวก็เกลือนะครับ เรทมันอยู่เท่าไหร่อะเนี่ยทุกคน 0.64 นี่ผมว่ามันถือว่าเยอะแล้วนะครับ คือมันเยอะแล้วนะครับ เกือบจะ1ก็เยอะนะ แต่เยอะก็เท่านั้นแหละครับ ขนาด 2% ยังไม่ออกเลยนะ แบบนี้โคตรน่าเศร้า โอ้โห เกลือครับ เกลือ 7 ดาวเกลือ ถ้าแสงนะครับ ถ้าแสงขอแสงตัวแรกของ ID หลักเลยนะครับ ไม่ออก อันนี้เอาไปเล่น อะไรนะ กิววอลนะ เอ้ย ไม่ใช่ กิววอล กิวเลตน่าจะพอไหวอยู่นะครับ เอาไปสะท้อน damage เนาะ ถ้าแสงตัวแรกจะมาไหมนะครับ ของ ID หลัก ID หลักไม่มีเลยนะครับ ก็เกลือนะครับ ตัวนี้ก็ P100 แล้วก็แม็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ดัมปี้ ก็ขายทิ้งอย่างเดียวนะ ขายเป็นเหรียญเอานะครับ เอาไปย่อยก็ มันก็ไม่คุ้มนะครับ โอ้ ประธาน KSM คือ stage หลักก็มี เอ้ย stage พิเศษก็มีครับ จะเอามาทำไม ก็กำลังเก็บอยู่นะครับ ยังไม่ P100 เลยนะครับ แต่ก็ไม่ควรที่จะออกที่ตู้กาชานะครับ <laughs> มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่แล้วเนาะ ถ้าแสงอะ ตัวหน้าตู้ครับทุกคน โอ้ วาวเลือดร้อนมาอีกแล้ว เอามาทำไมกันฮะเนี่ย ตัวที่2แล้วนะ โอ้โห ว่าน่าจะเกลือไม่น่าได้แล้วแบบนี้ น่าจะเกลือนะ โอ้ นักบูไซมอน จะมีไหมครับเนี่ย ถ้าแสงตัวแรกของ ID หลัก เตรียมของมาเยอะอยู่นะ แต่ก็ คิดว่าน่าจะน้อยสำหรับการสุ่มกาชานะ ก็ถ้าแสงอย่างเดียวครับ ถ้าแสง อาม่า อาม่า ปาวแสง บอสแสงมาสักตัวครับ โอ้ คนนี้แม่มดอีกแล้ว ตัวที่2อีกแล้วนะครับ เอามาทำไม เอามาทำไมครับเนี่ย ถ้าแสงครับ ถ้าแสง ขอตัวหน้าตู้ได้ป่ะ ตัวหน้าตู้ครับ โอ้ คือ แปดดาวฟ้ามันออกยากกว่า มันออกได้ไงวะเนี่ย ออกมาทำไมอะครับ คือตัวออกยากกว่าแต่ออกนี่คืออะไรกันครับเนี่ย ไม่ควรที่จะออกนะครับ โอบาพเนจร จะเกลือไปถึงไหนนะ จะหมดอยู่แล้วนะครับ อีก2รอบก็ตั๋วก็หมดแล้วนะครับ เกลือแบบนี้ไม่ดีต่อใจเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ไม่ดีต่อใจนะ ไม่ดีต่อไตด้วยนะครับ โอ้ ก็ยังเกลืออยู่เลยนะครับ ตัวสุดท้าย ขอท้าแสงสักตัว ก็ยังดีนะครับ เกือบ100ตัวไม่ออกได้ไง ธาตุแสงสักตัวธาตุแสง อ๋อบอส อ๋อ ไอเค บอสเก้บอสเคน่าจะแม็กแล้วนะครับ เออ ออกมาทำไมนะครับ บอสเค น่าจะต้อง คิดว่าน่าจะต้อง300เพชรแล้วนะครับ เปลืองเพชร เปลืองเพชรแต่ต้องยอมนะเพราะแสงมืดไม่มีเลยนะครับ เราต้องลงทุนซะหน่อยนะครับ อ๋อตัวแรกมาก็เกลือแล้วนะครับ ต่อไปครับอ๋อ บาเตียว ออกอะไรเยอะแยะครับเนี่ยโคตรเกลือ ตัวที่3ครับ อ๋อ อ๋อ เจอ โคตรเปลืองเพชร คือ ตัวที่3แล้วนะครับเหลืออีก4ตัว อยากจะร้องดังๆว่า แม่งโคตรเกลือเลยนะโอ้โห ตัวที่4ก็ยังเกลือ ถ้าแสงจะมีไหมนี่ครับนี่ เจ็บไปถึงทรวงอกนะครับ อ๋อเจ็บหนักๆที่หัวนมข้างซ้าย ครบหรือยังวันนี้ โคตรเกลือเลยนะครับ อ๋อ โอ้ ตายแป๊บนะครับโคตรเกลือเลยนะครับ เกลือแบบนี้ ไอดีหลักผมนี่ไม่มีอะไรดีเลยนะครับเนี่ย 300เพชรสุดท้ายนะครับ ก็มัน ไปสุ่มเกียร์คริสต์มาสก็เยอะเลยนะครับ โอมูลูบิโนส โอ้ โอ้ โอ้ไอดีหลักโคตรเกลือเลย ใกล้จะตายแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้ โอ้เจเวนพายตัวที่2 อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ครับเนี่ย เกลือเกินไปแล้วครับทุกคน อ๋อ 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 โอ้ตายหาแล้วครับ ตายหาแล้วไอดีหลักไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย ไอดีหลักไม่ได้อะไรเลย ไอดีหลักไม่ได้อะไรเลย โอ้โห โอ้โหลีโอนาร์ดเอาลีโอนาร์ด กูเอากบดำ8ดาวมาดีกว่านะ แม่เมย โคตรเกลือเลยนะ จะเป็นจะตายอยู่แล้วนะ โอ้โห พอกันทีครับโคตรเกลือเลย โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ก็เกลือแดกไปนะครับ ไม่ได้ตัวหน้าตู้สักตัวนะครับ เอ้ย สุ่มคะแนน point ซะหน่อยละกันนะครับ จะเกลือเพิ่มอีกไหมนะ พอกดไปแล้ว8ดำเอ้ยทุย <laughs> 8ดำคืออะไรวะ กบดำ8ดาวตัวแรกนะครับ กบดำ7ดาว กบแดง7ดาวกบแดง7ดาวกบแดง7ดาว ก็เกลือนั่นแหละนะครับ คือสำหรับ ID หลักก็เกลือสุดๆแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเหลือเลยนะสำหรับ ID หลักก็ไปต่อกันที่ ID ที่2กันเลยนะครับก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่2 ID แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะหา รี ID ป้ายเหลืองหาแสงมืดละกันนะก็ ไว้ก็จะทำคลิปทีหลังนะครับแต่ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำตอนไหนเนาะแต่ว่าในเมื่อตู้แสงมันมาแล้วก็จะรีบๆหาเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะได้หลาย ID อยู่นะครับ ก็ไปต่อกันที่ ID ที่2กันเลยดีกว่านะครับ
ก็หลังจากที่ ทำใจกับความเกลือรอบเมื่อกี้มาได้นะครับ ก็ มาต่อไปที่ ID 2กันเลยดีกว่านะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดแบบนั้นไปทำไมนะครับ พูดให้แบบดูแบบ พูดให้มันเจ็บคอนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับช่างมันเถอะครับ ก็ ID นี้ก็ เพื่อนก็ไม่เชิญเหมือนเดิมนะครับก็ขี้เกียจที่ผ่ายเลยนะครับ ก็ ถ้าเชิญเพื่อนก็จะมีอยู่259เพชรนะครับแต่ว่าขี้เกียจเชิญก็ไม่เชิญนั่นแหละนะครับ ตามสเต็ปคนขี้เกียจนะครับ ก็สำหรับ คลิปที่แล้วนะก็เห็นมีคนคอมเมนต์บอกว่า สีโทนคลิปมันดูอุ่นๆนะครับก็ผมก็ลองไปหาดูมาแล้วนะครับก็ โทรศัพท์ผมมัน เปิดสี ไปทางโทนอุ่นโทนอุ่นนะครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะเพราะว่ามัน สำหรับผมคิดว่ามันสบายตากว่านะครับ ก็คนอื่นจะดูยังไงผมก็ไม่รู้นะครับก็ ผมเปิดไปแล้วก็ขี้เกียจไปแก้เพื่อทำคลิปนะครับก็ช่างมันเถอะครับ ก็มีอยู่59ตัวนะครับก็ ไอดีนี้ก็เป็นไอดีสำหรับแสงมืดโดยเฉพาะนะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าได้ก็ดีนะครับก็ ไอดีนี้มันก็จะกลายเป็นไอดี แบบ แสงมืดเต็มทีมอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ไอดีนี้มันแสงมืดมันเยอะมากเลยนะครับ ซึ่ง ไอดีหลักผมนี้แบบรู้สึกโคตรอิจฉาไอดีนี้เลยนะครับ ไอดีหลักไม่มีแสงมืดสักกระตัวนะครับ โคตรเศร้าเลยนะครับแต่ก็ช่างมันเถอะนะไปสุ่มกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ พูดมายืดยาวทำไมก็ไม่รู้นะครับ พูดเยอะก็เจ็บคอเหมือนกันนะเนี่ย ก็แสงมืดไอ้แสงมาแล้วแสง เจมอีกแล้วนะ เจมตัวนี้มัน สูบเลือดสูบเนื้อผมไปหมดแล้วนะ สูบความโชคดีผมไปหมดแล้วนะ ไอดีหลักก็ออกไอดีนี้ก็ออกนะออกเป็นตัวแรกด้วยนะ ก็ ขอแสงเลยครับแสงเน้นๆอ่ะ แสงเน้นๆอ่ะไม่ออกนะครับก็ ตอนของไอ้อะไรนะมูลชุดเป่าลมก็ไม่ออกนะครับก็โคตรเสียดายเลยนะ เป็นไอดีของแสงมืดแท้ๆแล้วแต่ไม่ออก คนนี้คนบิดลูกโป่งนะครับ ก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับไอดีนี้ ก็มีหลายๆไอดีก็ ยิ่งผม รู้สึกว่าคนเล่นเยอะๆก็ รับความเกลือได้ยังไงนะครับ คือ รู้สึกแบบ มันรู้สึก แค่สุ่มเกลือแล้วแบบเราหวังมากๆแล้วมันไม่ได้มันรู้สึกแบบแย่มากเลยครับ โอ้ก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับ ก็ ที่ผมเล่นหลายๆไอดีมาก่อนหน้านั้นมันก็ไม่ค่อยเกลือสักเท่าไหร่นะครับก็ยังถือว่ายังพอมีออกอยู่เนาะแต่ อ๋อดุริยางค์นะครับก็ไอ้ดุริยางค์ไอดีนี้ แม็กหรือยังไม่รู้นะครับจำไม่ได้นะ เหลือ2ไอดีแล้วมันไม่ออกแล้วมันรู้สึกแบบ รู้สึกไม่ดีกว่าแบบเล่นหลายๆไอดีอีกแล้วเนี่ย โคตรแย่เลยนะโอ้ บ้าหัวขโมย อีกสุ่มได้อีก20ตัวนะครับก็ แสงจะออกหรือเปล่าไม่รู้นะ ไอดีหลักก็ไม่ออกสักกระตัวนะ ประธาน KSM อีกแล้วนะครับ ไอดีรองนี่ผมไม่ได้เก็บเลยนะครับขี้เกียจครับ ขี้เกียจเล่นเยอะๆนะครับ ก็ยังคงเกลืออยู่นะครับ บาวแสงครับบาวแสงไออาม่าก็ดีนะโอ้โหดี โอ้ลูกเสือเมอรี่ตัวเกลือนี่เอามาทำไมก่อนครับโอ้ เอามาทำไมอะครับน้องๆเอามาทำไม เป็นอะไรที่โคตรเกลือแล้วแบบ รู้สึกรับไม่ได้นะ มันเกลือมันก็เกลือเกินนะครับ อ้าวเจสสิก้าออกนะครับไอดีนี้อ๋อก็รู้สึกดีเลยครับไอดีแสงมืดของแท้นะครับ ออกเกือบรอบสุดท้ายโคตรโคตรดีเลยครับโอ้ ดีใจแล้วโอ้ย แต่ก็นะครับ หรือว่าผมควรจะมา จริงจังกับไอดีนี้นะนี่ แสงมืดก็เยอะเลยนะครับก็ไอดีนี้มันก็ไม่ได้เติมเลยนะครับก็ แบบสายฟรีไปเลยนะครับ ตัวกบม่วงก็เลยมีไม่เยอะนะครับ ก็อ่านไหนก็ได้นะครับ ตัวสุดท้ายไปครับ ไม่รู้สึกเสียใจอะไรแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหรู้สึกดีสุดๆนะครับได้มาเพียงแค่ตัวเดียว ก็ทำให้ความรู้สึกที่ได้ตัวกากๆมันหายไปหมดเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วนะ <laughs> โคตรดีเลยนะครับตอนนี้รู้สึกดี สุดๆเลยนะครับ ไอดีนี้แสงมืดของเทป เอ้ยมูนเอ้ยไอดีนี้มูนชุดเป่าลมก็ออกเนี่ย ทำไมผมคิดว่ามันไม่ออกวะ คิดลืมนะครับเนี่ยโอ้โห อ๋อน่าจะเป็นตอนไหนอันนั้นนะครับ ตอน โยมิมาอะไรพวกนั้นนะครับ เอ้ยแต่โยมิมาเหมือนจะออกสล็อตอยู่เนาะ เป็นตอนไหนวะไม่ออกแล้วผมรู้สึกแย่เลยเนี่ย ตอนไหนนะเอ้ยจำไม่ได้แล้วช่างมันเลยครับ ลืมนะครับ นึกว่าไอดีนี้มันไม่ได้หมุนชุดเป่าลมนะก็ได้อยู่ผมก็ ลืมได้ไงก็ไม่รู้นะแต่ก็ แค่ได้มาก็รู้สึกดีแล้วนะ ตอนนี้ โหเหลืออีกหลายตัวเลยนะครับ ก็สำหรับ ไอดีนี้ก็ไม่เกลือแล้วนะครับคลิปนี้ก็ ถือว่าดูดีแล้วนะครับค่อยไปหาเก็บตัว ทีหลังละกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปสุ่มตู้ กาชา ธาตุแสงประจำเดือนมกรานะครับก็ ผมก็จะรอ มืดมาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ค่อยสุ่มอีกทีละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปของผมกันทุกคนเลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย